โนหนึ่งแจ่วฮ้อนนะคะ ก็ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ เออแซ่บมาตั้งแต่สาขาแรกเลยนะคะ
กิน
ที่ลาดพร้าว 64 แยก 4 ตอนนี้ชีเสิร์ฟแล้วเปิดสาขา
ตอน ค่ะ
2 ที่สุขุมวิท 77 สาขานี้นะคะ เป็นห้องแอร์ค่ะ ตกแต่งร้านแบบหรูหรามากแต่ราคาก็คือดีเหมือนเดิมใครมาคนเดียวไม่ต้องกลัวเขินนะคะเขามีบาร์เดี่ยวไว้ให้นั่งด้วยนะคะมาร้านแจ่วฮ้อนนะคะ
ใคร มา
วันนี้ก็เลยสั่งชุดแจ่วฮ้อนน้ำมันวัวฮ้อนนะคะ
ซุปแจ่ว
สามารถเลือกความเข้มข้นได้ด้วยนะคะ ที่สาขาใหม่นะคะเขาจะมีโซนบาร์นะคะ
คะ
มีไวน์ขายมีเบียร์สดขายด้วยค่ะแจ่วฮ้อนแบบติด
อยากกิน
glam นะคะ ก็จิบไวน์ไปเลยค่ะ มาเริ่มเมนูแซ่บๆนะคะตำเออแซ่บแซลมอนเมนูนี้นะคะแซ่บนัวถึงใจใครชอบกินเส้นมะละกอสดๆกรอบๆแนะนำค่ะแจ่วฮ้อนนะคะ
เม เมนู
น้ำซุปนะคะ เป็นน้ำซุปน้ำมันวัวน่าจะเป็นที่นี่ที่แรกน้ำซุปนะคะ
นะคะ
เข้มข้นหอมนัวเนื้อก็ดีกินกับน้ำจิ้มแจ่วไข่ดองแซ่บนัวอร่อยมากเลยเมนูที่เราสั่งประจำเลยนะคะ
อีกหนึ่งค่ะ
ก็คือเซตแซลมอนดองซีอิ๊วแซลมอนเนี่ยดองได้ถึงมากกินกับสาหร่ายข้าว
ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มที่เขาให้มาอยู่ในเซตนะคะ
อร่อย
มากอร่อยยันน้ำดองนะคะ น้ำดองนี่เราซดหมดทุกครั้งเลยนะคะ ที่ร้านนะคะยังมีเมนูให้เลือกกินอีกเพียบเลยค่ะทั้งของคาวนะคะ
ที่ มี
แล้วก็ของหวานนะคะ ของหวานนะคะ เราแนะนำอันนี้เลยค่ะ burn butter bun อร่อยมากแถมที่ร้านนะคะเขามีเฉาก๊วยมาให้กินฟรีอีกด้วยค่ะ กินที่นี่นะคะ ครบจบทั้งคาวทั้งหวานเลยค่ะ อร่อยบอกต่อวันนี้เออแซบแจ่วฮ้อนสาขา 2 สุขุมวิท 77 ค่ะอร่อยจริง
อร่อย
ๆ แบบไม่จกตาค่ะ ไปลองกันดู